ร้านอาหารบรรยากาศสไตล์ยุโรปเหมือนนั่งชิลอยู่เมืองนอกเลยค่ะ อยู่กันที่ร้าน Taste of โพนยางคำค่ะ พิกัดนะคะก็อยู่ในโครงการพิคาเดลี่อ่อนนุชค่ะ อาหารนะคะก็จะเป็นอาหารไทยอีสานค่ะ อาหารรสชาติดีรสชาติจัดจ้านเลยค่ะเหนือจากอาหารที่อร่อยแล้วนะคะ
นอก
ก็คือบรรยากาศสไตล์แบบอังกฤษนะคะ
ค่ะ
บรรยากาศคลาสสิกมากๆเลยค่ะ
เชื่อ
ถ้ามากินร้านนี้นะคะ ได้มีรูปเก๋ๆนะคะกลับบ้านแน่นอนค่ะตอนกลางคืนนะคะ
ยิ่ง
บรรยากาศดีมากโดยเฉพาะมุมนี้ค่ะ มุมหอนาฬิกา จะพาแฟนมาดินเนอร์นะคะ มุมนี้ก็โรแมนติกมากๆเลยค่ะกินข้าวชิลๆหรือว่าจะจิบเครื่องดื่มแบบเย็นๆบริการตั้งแต่
จะ เปิด
11 โมงนะคะ จนถึง 3 ทุ่มครึ่งเลยค่ะ อยากกินข้าวบรรยากาศดีๆ
ค่ะ
สไตล์ยุโรปนะคะ ก็ขอแนะนำที่นี่เลยค่ะ Taste of โพนยางคำพิคาเดลี่อ่อนนุชค่ะ
Taste